มาถึงในช่วงเวลานี้นะครับกับอีกหนึ่งเรื่องเราเคล็ดลับในเรื่องของการดูแลสุขภาพที่ดีครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญที่เวลาที่เข้าไปไหนมาไหนคนไทยก็มักจะถามว่าเอ็ดดูแลตัวเองยังไงนะครับทำไมถึงเอ้ยยังดูหน้าเด็กอยู่เลยทําไมหุ่นยังดีอยู่เลย มีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับตอนนี้เราก็จะมาคุยกับเขาพร้อมๆกันเลยครับสวัสดีครับพี่ตั้มครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมครับผมวันนี้ก็มีสิ่งดีๆมาแนะนํากันนะเนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้คนไทยนะครับแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านที่กาลังชมอยู่ตอนนี้นะครับมีปัญหาโดยเฉพาะผู้หญิงกับอาการท้องผูก ผู้ชายก็เป็นนะผู้ชายก็เป็นฮะยังยังอย่างอย่างคุณแม่ผมเนี่ยเป็นเป็นคนที่ท้องผูกมากก็จะมีปัญหาเวลาตื่นมาเนี่ยก็จะแบบไม่ถ่ายทีนี้พอไม่ถ่ายปุ๊บระหว่างวันก็แบบอึดอัดนู่นนี่และบางทีไปถ่ายละครไปทํางานลำบากแล้วไปที่แบบแต่ที่มันไม่มีไม่สะดวกใช่ก็ดันแบบจะเข้าห้องน้ำก็เข้าไม่ได้ลําบากอีกทีนี้กลายเป็นปัญหาเรื้อรังท้องผูกมานะครับก็ปรากฏว่าพอไปหาหมอเนี่ย ไปตรวจไปไปไปใช้เขาเรียกว่าไปล้างไปดีท็อกไปดีท็อกล้างพิษนะครับแพงนะไปทีนึงครั้งครั้งละหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับแต่ว่าแลเวลาไปทีเขาต้องไปเป็นคอร์สใช่ไจะเป็นคอร์สคอร์สหนึ่งเนี่ยประมาณ5,000บาทครับประมาณ5ครั้งไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆอยากจะล้างพิษจะดีท็อกปุ๊บเดินไปทีเดียวจบไม่ใช่นะต้องเป็นคอร์สใช่แล้วแล้วคืออันนี้เฉพาะค่า ค่าดีท็อกไม่รวมค่ายาค่านู่นนั่นมีค่าหมอค่าอะไรนะครับมีก็มีประมาณ8,00 0บาทครับออรอบหนึ่งก็คือถือว่าใช้เงินเยอะมากแล้วคือพอล้างพิษออกมานี่คือ,อคในในใ,ในลำไส้นี่คือขับออกมาเป็นสีดำเลยนะครับน่ากลัวมากเลยและว,วันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันในช่วงนี้นะฮะในรายการของเราตอนนี้พี่ตั้มมีอะไรจะมาแนะนําบอกไว้หคุณผู้ชมก็มีมผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับซึ่งที่อยู่ข้างหน้าผมนี่แหละนะครับชื่อว่า วารัสตรานะครับชื่อผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่สู่ท้องตลาดเลยแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับทั้งอยทั้งเรียกว่าฮาลงฮาล้านทุกอย่างมาหมดทานได้หมดทุกศาสนาปลอดภัยได้มาตรฐานปลอดภัยได้มาตรฐานแล้วก็ได้ได้รับคําแนะนําจากคุณแม่มาแม่บอกให้ลองทานตัวนี้เพราะว่าช่วยอะไรครับคือผมเนี่ยเป็นคนที่หนึ่งเลยคือ ทำงานเยอะเครียดนะครับพอทางานเยอะเครียดปุ๊บเนี่ยมันก็แล้วที่สําคัญดื่มสุรานะครับสูบบุหรี่มีดื่มมีแบบมีสูดสังสรรค์ปาร์ตี้พบสูตรครบสูาก็เลยมีปัญหาเรื่องเวลาตื่นเช้ามาท้องผูกครัท้องผูกแล้วก็เวลาไปทํางานไปอะไรล้วก็อึดอัดและเป็นคนหนึ่งชอบชอบแต่งตัวใส่กางเกงเดฟกางเกงยีนแบบรัดๆัดงนี้แล้วนี่ก็มีปัญหาคล้ายกันคือเวลาที่ออกไปถ่ายละครหรือไปข้างนอกปุ๊บบางทีบางที่สถานที่ไม่สะดวกก็แบบไม่อยากจะเข้าห้องน้ำแล้วที่สําคัญสิวขึ้น คนเราเนี่ยพอท้องผูกสิงมันขึ้นสิงมันขึ้นแบบตึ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 บเราก็เอ๊ะมันเป็นอะไรวะตอนแรกก็นึกว่าแพ้เครื่องสำอางหรือเปล่านึกว่านี่นะครับปรากฏไปหาหมอแล้วก็ไปทําดีท็อกหมอันอธิบายว่าเฮ้ยคนเราเนี่ยถ้าคุณมีอาการปัญหาท้องท้องกลุ่มบ่อยนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องสิวนะครับหนังเริ่มเปลี่ยนไปเวลาเรื่องระบบขับถ่ายเนี่ยคนที่มีความสุขก็ตื่นมาเช้าว่ขับถ่ายหรือว่าก่อนนอนแล้วขับถ่ายก็แล้วแต่นะดังนั้นเนี่ยมันจะเริ่มมีปัญหาแล้วก็ บริเวณรอบรอบเอวมันเริ่มมาพุกงเริ่มมาผงเริ่มมาุงเริ่มมารอบรอบเอวในเริ่มมาใช่ใช่แต่ตอนนี้มันยุบไปแล้วเพราะว่าหลางังจากที่ผมทานตัวอาหารเสริมตัวนี้นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ลักษณะใช้เขาเรียกว่าผลไม้ม,มามาดีท็อกร่างกายเนี่ย<อ><อ>นะครับมันก็เลยทําให้การปรับร่างกายต่างๆผมในสมบูรณ์แบบคือสมดูรในร่างกายจะโอเคใช่จากที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกครับนะครับซิวขึ้นหายไปไม่มีเลยแล้วที่สำคัญเนี่ยทานตอนนี้ ทานตอนกลางคืนก่อนนอนครับชงทานก่อนนอนเนี่ยตื่นเช้ามาขับถ่ายทุกครั้งไหนพี่ตั้มลองทานยากไหมครับไม่ยากลองไม่ยากนะครับตักกันง่ายๆก่อนเบื้องต้นถ้าคุณท้องผูกครับคุณทานก่อนนอนตื่นเช้ามาคุณถ่ายแน่นอนคุณสบายถ่ายสบายออกเป็นธาตสดชื่นใช่เนี่ยครับวิธีการก็ง่ายอย่างนี้เลยนะฮะเอโลไปโอเคแล้วก็ในหนึ่งซองหนึ่งเขาจะมีสองรสชาติด้วยกันครับก็จะมีเมลอนกับมิกซ์เบอร์รี่ นะครับนี่หอมมากเลยนะฮะกลิ่นหอมทัจะมีทั้งกลิ่นของบิสเบอร์รี่ก็คือเหล่าเบอร์รี่ทั้งหลายแหล่มารวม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 รกันแล้วก็มีทั้งเมลอนด้วยนะฮะผมใส่คอลลาเจนลงไปด้วยนะเมื่อตอนผมกินอ่ะอ๋อเหรอใช่คือผสมอันนั้นผสมคอลลาเจนเพิ่มอันนั้นผสมเพิ่มลงไปเองคือในไหนจะทานแล้วบำรุงบำรุงแล้วขับถ่ายดีด้วยแล้วก็บำรุงผิวพรรณด้วยทานทีเดียวเลยสวยนะะฮแก้วเดียวอยากให้คุณผู้ชมนะครับแหมอยากให้กล้องนี้มีกลิ่นเหลือเกินเลยนะฮะ นอกจากสีจะสวยแล้วกลิ่นยังหอมด้วย ừ, นะครับครับผมแล้วนี้ก็สามารถทานได้เลยไหมครับทานได้เลยปุ๊บยกหมด,ดแก้วนี้เลยนะครับ ไม่ได้มนี่ยผมทานเดี๋ยวเที่ยงคืนวันนี้ผมนกันผมว่าเข้าน้ำเลยทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็น้ำก็คือว่าหลักๆคือตัววอลลัสต์เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการดีท็อกดีท็อกครับผมสัมผายร่างกายเกี่ยวกับพวกในเรื่องของลำไส้ทั้งหลายแหลที่สมัยก่อนเนี่ยที่พี่ทัมได้เล่าให้ฟังในช่วงแรกว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าบอกไปดีท็อกคือไปตามสถานที่ต่างๆเสร็จปุ๊บที่เขาเอาน้ําเข้าไปล้างสวนลำไส้เราถูกต้องแล้วก็ถ่ายออกมาปุ๊บแล้วที่เขาบอกโอ้โหมันสกปรกมากเลยแต่ไปพวกนั้นค่าจ่ายขงูงค เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมันตกพันกว่าบาทใช่แล้วก็เวลาเขาไปทำทีเนี่ยเขาไม่ได้ไปทำทีละครั้งเขาต้องไปเป็นคอร์สกันถูกต้องแต่พูดถึงถ้าเกิดเราวาลนาสตเนี่ยง่ายๆเลยไม่ต้องไปโอ้โหเอาน้ำสวนไม่ต้องไปเลยวุ่นวายสามารถดื่มใช่ที่เป็นสาเหตุที่คนเราท้องผูกเนี่ยเพราะว่าร่างกายเราขาดไฟเบอร์นะครับอาหารเสริมตัวนี้ ก็เข้าไปเติมเต็มไฟเบอร์ให้กับร่างกายอ๋อกขะช่วยเรื่องการขับถ่ายด้วยสิพอคุณมีมีไฟเบอร์ในร่างกายที่สมบูรณ์แล้วนะครับมันจะทําให้จุลจุลรีในลาไส้เนี่ยเติบโตอย่างเต็มที่เวลาย่อยเอาของอาหารอะไรเนี่ยก็สมบูรณ์สมบูรณ์พิเศษนะครับและที่สาคัญมันไปช่วยกระตุ้นให้คุ้มคุ้มกันเอ๊ะมันไปช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับทำให้สิวฝ้าต่างๆมันหายไป ผิวพรรณแผวหน้าแต่งสายที่สําคัญช่วยลดน้ําตาลในเลือดนะครับถ้าใครมีไฟเบอร์ในร่างกายเยอะอมันจะไปช่วยดูดซับขับถ่ายดูดซับออกน้ำตาลในเลือดแล้วมันก็ช่วยให้เราผอมนึกออกไหมเพราะมันไม่มีมันไม่มีอะไรมาค้างไขมงไขมันตามลำไส้ที่มันเกาะตามผนังซึ่งต่อไปมันจะเปลี่ยนไปเป็นไตรกลีเซอไรด์ที่ทําให้เราอ้วนมีรอบเอวเนี่ยมันถูกขับออกไปหมด พุงเนี่ยก็มาจากพวกนี้แหละตื่นเช้ามาน้ําหนักลด1กิโลถ้าเกิดเราทานเข้าไปแล้วเราได้ล้างออกมาปุ๊บพวกนี้มันไม่สะสมในอนาคตเราก็จะไม่มีพุงมากั้นเถอะหรือถ้าใครมีพุงอยู่แล้วแต่ทานเข้าไปสม่าเสมอคือเพม่อไว่าไส้เราสะอาดอืมใช่สะอาดเสร็จปุ๊บเวลาที่เราทานอาหารทานอะไรปุ๊บเนี่ยมันก็จะดูดซึมพวกคุณค่าต่างๆเข้าไปได้ดีร่างกายเราก็จะเปล่งใสจริงๆแล้วเนี่ย ผู้ชายเนี่ยต้องการไฟเบอร์นะครับมากกว่าผู้หญิงสองเท่าแต่บางทีผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ค่อยท้องผูกเนอะอรอกไม้เราเลยละเลยเรื่องพวกนี้ไปแต่ผมเป็นนะเอแต่ผมเนี่ยพอหลังจากที่ผมได้มาทานนะครับท้องผูกหายสิวหายผิวพรรณดีขึ้นน้ำหนักลดลงน้ำหนักลดไป2กิโลกว่ากับ3กิโลแล้วทุกครั้งที่แบบสมมติเรากินเยอะ เราทานก่อนนอนตื่นมาน้ําหนักลดไปกิโลนึงเท่ากับว่าสิ่งที่เรากินไปมันถูกแบบขับถ่ายล้างออกมาหมดเลย <S <S สุดยอดอามากๆอีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆเลยนะฮะจากคนที่ดูแลสุขภาพนะครับผมบอกได้เลยผมไม่เดินทางไปไหนามาไหนเรื่อยๆ คนก็จะถามอยู่เรื่อยๆเลยครับี่ตามมีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองยังไงบ้างจริงๆนี่ถือว่าเป็นการเคล็ดลับพิ่ดูแลสุขภาพตัวเองจากภายในสุ่ภายนอกถูกต้องและที่สําคัญเนี่ยเรื่องของท้องผูกเนี่ยมันนําพาไปได้โรคเบาเบลเบานี่คือฤทธิ์สีดวงเบาอันนี้เรียกเบาแล้วนะแต่หนักนี่คือมะเร็งลำไส้ใหญ่ซึ่งปัจจุบันคนไทยเป็นมะเร็งลำไส้เยอะมากแล้วกว่าจะรู้ตัวเนี่ยมารู้ตัวอีกทีนี่คือหนักแล้วก็เสียชีวิตเลย บางมากนะครับแล้วก็เวลาเป็นมะเร็งแน่นอนเป็นทรมานดังนั้นเรามาเริ่มดูแลตัวเองแต่นี้ดีกว่าโดยเฉพาะใครที่รู้ตัวว่ามีอาการท้องผูกนะครับหรือว่ามีเริ่มมีสงมีสิวขึ้นหน้านะแบบอยู่ในภาวะซึมเศร้าหงุดหยิดง่ายน้่ยน่นี่นน<อ>ทุกอย่างเนี่ยคุณลองดีทอ็อกคล่างกายตัวเองด้วย ความคงท้าอะไรก็จะดีขึ้นแลพูดถึงสมองเสมองก็จะโล่งเลยนะฮะเอาละครับนะใครที่ดูกันอยู่ตอนนี้นะครับสนใจนะครับโทรไปได้เลยนะครับที่หมายเลขของเรานะครับขี่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะฮะผมกับพี่ตั้มนี่ก็จะคุยกันเหมือนกับว่าคนที่เคยใช้มาแล้วเป็นยังไงกันจะถ้าอยากจะรู้ในเทคนิคหรือว่าอยากจะรู้ข้อมูลเชิงลึกก็โทรไปสอบถามรายละเอียดกันได้ครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ นะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ตั้มมากเลยด้วยนะครับใครที่อยากสุขภาพดีนะฮะเดินไปไหนมาไหนแล้วมีคนทักกาผมเดินเดินทางวนะันนียกันบ่อยๆคนที่ชอบถามวิมีเคล็ดลับดูแลสุขภาพยังไงเรื่องหน้าตาหรือยังเป็นงางอย่างดีนี่คือการดูแลตัวเองครับจากภายในเลยแหละครับออกมาสุดภายนอกเลย ใครที่เอ่ยอยากจะมีเคล็ดลับดีๆหรือว่าเออยอยากจะมีของดีๆไปดูแลบำรุงร่าง,งกายตัวเองแบบนี้ด้วยนะฮะมีสุขภาพเองแบบนี้ด้วยสนใจโทรมาได้เลยครับตามหมายเลขที่อยู่ทางด้านล่างนี้เลยนะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอย่าช้านะครับเดี๋ยว เกิดของเขาบอกว่าอะไรตอนนี้กําลังคิดมากเลยด้วยถ้าเกิดหมดนี้ของไม่จํานวนจํากัดนะครับมีไม่กี่ชุดเท่านั้นยังไงรีบโทรเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้แล้วกันโอ้โหนั่นแหละครับขอบคุณพี่ตั้มมากเลยด้วยนะครับวันนี้นะที่มาให้เคล็ดลับสุขภาพดีๆนะครับให้กับคุณผู้ชมด้วยครับที่กําลังชมกันอยู่ตอนนี้เดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ